พักกินน้ำแป๊บ
ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งให้กับโซ่เอฟเก้าค่ะ ในระหว่างนี้นะคะน้องทานน้ำ ทานน้ำให้คุณพี่ด้วยนะคะ เต้นแบบมันมากนะคะ อันนี้ เก็บไว้ใส่ในตู้เย็นทั้งปีเลย ไม่ยอมทานเลยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหตื่นเต้นจังเลยเนาะนะคะวันนี้ต้อนรับโซ่นะคะกับมหกรรมเป็นงานกิจกรรมนะคะกับพันทิป on Stage ค่ะและก็เสาร์นี้โซ่เป็น guest คนสุดท้ายด้วยนะคะกับกิจกรรมในครั้งนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวมีคำถามถามสักเล็กน้อยนะคะอย่าเพิ่งกรี๊ดนะคะใจเย็นๆนิดนึงนะคะคำถามแรกดีกว่าว่าเคยมาที่ศูนย์การค้าพันทิปพลาซ่างามวงวานไหมคะ
เคยครับเคย
เคยแล้วบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
เปล่าครับอยู่ตรงทองหล่อครับ
ทองหล่อเลยโอ้โห มาไกลเหมือนกันเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าอย่างมีโอกาสมาที่นี่นะคะศูนย์การค้าพันทิปพลาซ่างามวงวานโซ่อยากจะซื้ออะไรเป็นสิ่งแรกที่มาถึงที่นี่อ่า พันทิป
ซื้อพระครับ
โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถามนิดนึงปกติคือเป็นคนชื่นชอบพระเครื่องอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ชอบครับชอบครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นมาถูกที่เลยนะที่นี่เรามี
ใช่ครับผม
อยู่บริเวณชั้นสามนะคะเดี๋ยวก็แวะไปได้เลยนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นชั้นหกนี่ครับนี่แฟชั่นเสื้อผ้ามากมายเลยครับผม
เอ๊ ทำการบ้านมาดีเนาะ อ่ะไม่ใช่เมื่อกี้เดินนะคะเมื่อกี้เดินช้อปปิ้งอยู่อ่ะคำถามนะคะสุดท้ายและกันก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากผลงานนะคะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็ ซิงเกิลแรกครับเธอน่า love น่าร้ายครับผม ก็อยากฝากติดตามด้วยครับแล้วพรุ่งนี้ครับมีมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกครับผม
ที่ไหนคะ
ที่สนอรัชดาซอยสี่ครับ
สน็อปอ่าซอยสี่นะคะใครเป็นขาแดนบ้างขอดูมือนิดนึง โอ้ ไปได้ด้วยนะคะซอยสี่นะคะอ่ะนะคะฝากผลงานพรุ่งนี้จะเจอกับโซ่ได้เลยที่สน็อปนะคะรัชดาซอยสี่นะหวังว่าจะเจอเจอนะคะแฟนคลับทุกคนรวมไปถึงนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะโซ่ที่มาร่วมมอบเพลงใช่ไหมคะเพราะๆให้กับเราชาวพันทิพย์งามวงวานแห่งนี้ค่ะก่อนที่จะจากกันไปนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะ คุณสัสิการจองสุขค่ะรักษาการผู้ช่วยผู้จัดการแผนกส่งเสริมการตลาดศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงวานขึ้นมา
ครับ
มอบดอกไม้ให้กับโซ่ เอ เก้า ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ ค่ะขอข ขอบคุณนะคะสำหรับคุณสศิการจอมสุขค่ะรักษาการผู้ช่วยผู้จัดการแผนกส่งเสริมการตลาดศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงวานค่ะและตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ สิบคนพิเศษรอคอยแล้วใช่ไหมคะเรามีสิทธิพิเศษให้นะคะโซ่ว่าวันนี้ใครที่มียอดซื้อสินค้าที่นี่นะคะ Star Fashion Zone ชั้นหกแห่งนี้ครบทุกสองร้อยบาทสิบท่านแรกจะได้รับ
ครับผม
แก้วน้ำที่มีลายเซ็นนะคะอ่า เป็นแบบนี้หน่อยโชว์นิดนึงนะคะหลายท่านอิจฉาอยากจะได้ มีเพียงแค่สิบท่านเท่านั้นที่จะได้รับในวันนี้แล้วก็ที่สำคัญยังจะได้ถ่ายรูปคู่ด้วย
ใช่ครับผม
อ่าด้านบนเวทีแบบนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะขอเรียนเชิญทั้งสิบท่าน standby ด้านข้างเวทีเลยนะคะคนแรกเลยนะคะคุณกี้นะคะเรียนเชิญเลยค่ะด้านข้างเวที ค่ะมาเลยค่ะนะคะคนที่ เป็นผู้โชคดีนะคะที่รู้ตัวว่าวันนี้นะคะได้รับแก้วน้ำพร้อมกับลายเซ็นจากโซ่ เอ เอฟ เก้า แล้วก็ขึ้น standby ด้านข้างเวทีแล้วก็คนแรกนะคะคุณกี้ค่ะคุณโยอารยานะคะแล้วก็คุณ คุณพริกอิน อุทรนะอินทุอรนะคะแล้วก็คุณจิตรินีคุณแอมค่ะคุณ น้อง น้องน้องแพมหรือเปล่าหรือว่าน้องแนมนะคะต้องอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วก็คุณชัดเกตนะคะแล้วคุณสาวนีสุดท้ายค่ะคุณนุ้ยค่ะ ค่ะ standby ด้านข้างเวทีแห่งนี้เลยนะคะทั้งหมดนี้เป็นสิบผู้โชคดีที่มาเลือกซื้อสินค้ากับที่นี่นะคะ Star Fashion Zone ชั้นหกศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงวานค่ะแค่เอ่อนะคะตั้งแต่ยอดซื้อสองร้อยบาทขึ้นไปนะคะเป็นผู้ที่โอ้โห พี่คุ้มมากๆเลยนะคะซื้อสินค้าได้รับแก้วน้ำและก็ยังได้ถ่ายรูปคู่ด้วยติดตามภาพบรรยากาศประทับใจแบบนี้ได้ผ่านทาง Facebook ของพันทิพย์พลาซ่างามวงวานได้เลยนะคะใครที่เป็นผู้โชคดีนะคะก็สามารถดาวน์โหลดรูปได้เลยนะคะกับบรรยากาศในงานครั้งนี้นั่นเองค่ะนะคะพันทิพย์ Everyday on Stage ค่ะวันนี้มินิคอนเสิร์ตจากโซ เอ เอฟ เก้า นะคะรู้สึกว่า ตื่นเต้นนะคะแล้วก็เป็นเสาร์สุดท้ายเป็นสัปดาห์สุดท้ายด้วยของกิจกรรมพันทิพย์ on Stage ค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะเราก็มีเป็นนะคะเรียกว่าเดือนหน้าเดือนมีนาคมค่ะนะคะอยากจะเชิญชวนสำหรับน้องๆนะคะที่มีความมั่นใจค่ะอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปจนถึงยี่สิบห้าปีนะคะเข้ามาร่วมประกวด Young Supermodel Contest พันทิพย์พลาซ่างามวงวานได้เลยนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมมาสมัครกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะลงทะเบียนด้านข้างเวทีแห่งนี้นั่นเองค่ะมีเงินรางวัลมอบให้กับคุณ ด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะและตอนนี้โห เกือบครบแล้วนะคะสำหรับผู้โชคดีสิบท่านที่ได้รับแก้วน้ำพร้อมกับลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปคู่นะคะหลายท่านเข้าใจว่าเป็นแบบพรีเวดดิ้งนะคะคุณพี่ไม่ทันเหรอคะวันนี้มาไม่ทันไหมคะไม่พลาดใช่ไหมคะนะคะวันนี้ดีใจจริงๆนะคะสำหรับแฟนคลับทุกท่านเลยที่มาให้กำลังใจนะคะกับโซ่ เอ เอฟ เก้า ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะอย่าลืมว่าที่นี่ค่ะนะคะศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานเรามีสินค้าให้คุณได้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะคะมีหลากหลายแผนกด้วยหลากหลายชั้นมีถึงแปดชั้นด้วยกันค่ะถ้าสมมติว่าวันนี้ชมคอนเสิร์ต happy มีความสุขแล้วก็เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งสำหรับการช้อปปิ้งที่นี่นะคะ โอ้โห กองเชียร์เพียบเลยนะคะที่ส่งตัวแทนมาหรือเปล่าเอ่ย ค่ะ เอาละค่ะนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมของเรานะคะเดือนหน้าค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแฟนคลับที่อยู่ที่นี่ก็สามารถสมัครได้นะคะถ้าคุณมั่นใจในเรื่องของการเดินแบบค่ะ นะคะเดือนหน้าเราจะมีการประกวด Young Supermodel Contest ด้วยนะคะใครที่สนใจก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยหรือว่าสมัครกันได้เลยบริเวณด้านข้างเวทีแห่งนี้นะคะและ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืมว่ารูปภาพในวันนี้นะคะสามารถไปดาวน์โหลดได้จากทาง Facebook ของพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานของเรานั่นเองนะคะกับบรรยากาศแห่งความประทับใจในวันนี้ค่ะครบหรือยังคะเจ้าหน้าที่ เรียนเชิญเลยค่ะนะคะ นะคะที่เวลามีจำกัดนะคะไม่งั้นดิฉันถ่ายแทนนะคะ ค่ะ เขินแอบเขินนะคะเบาๆแบบนี้ ครบหรือยังคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ ในใจคิดว่าเป็นแบบว่าพรีเวดดิ้งนะคะสำหรับพี่คนนี้ มารอตั้งแต่เช้าค่ะนะคะตีตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะวันนี้ อ่ะ ครบแล้วเนาะ นะคะครบแล้วเนี่ยสำหรับสิบผู้โชคดีในวันนี้ที่มีโอกาสได้รับแก้วน้ำพร้อมกับลายเซ็นของโซ่รวมถึงได้ขึ้นมาถ่ายรูปคู่ด้วยเนาะนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ก่อนจากกันไปค่ะเดี๋ยวให้โซ่ฝากอะไรถึงแฟนคลับอีกสักนิดหนึ่งละกันนะคะและก็หวังว่านะคะวันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราเก็บความประทับใจกันที่นี่ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานเดี๋ยวให้โซ่ฝากอะไรนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ ฝากมินิคอนด้วยครับพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่ก็เป็นครั้งแรกของผมก็อยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับก็นี่ครับวันนี้เรามาพันทิปก็ฝากช้อปปิ้งกันด้วยนะครับ เพราะว่าของที่นี่เขาแฟชั่นจ๋ามากครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่วันนี้มานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณโซ่ เอ เอฟ เก้า ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะก็ก่อนจากไปในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าคุณโซ่ก็บอกว่าลองช้อปปิ้งกันดูค่ะที่นี่ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานของเราเรามีสินค้ามากมายหลากหลายนะคะให้คุณได้เลือกช้อปปิ้งกันในราคาสุดพิเศษด้วยนะคะและกิจกรรมในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับร้านค้าที่น่ารักทุกร้านค้าเลยที่ร่วมจัดกิจกรรมพันทิพย์ On Stage ในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นรวมถึงนะคะขอขอบคุณค่ะกับศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานด้วยค่ะกับ การจัดกิจกรรมนะคะที่ special พิเศษพิเศษแบบนี้นะคะและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจนะคะมาเลือกซื้อสินค้ากันที่นี่กับเราศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานและสุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยศูนย์แฟชั่นสตาร์แฟชั่นโซนชั้นหกแห่งใหม่ใหญ่ที่สุดในย่านจังหวัดนนทบุรีขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลือกซื้อสินค้ามีความสุขกับการเพลิดเพลินในที่นี่ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานและหวังว่าเราจะเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าฝากไปด้วยสำหรับ Young Supermodel Contest กับพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานใครสนใจสมัครกับท่านนี้ได้เลยด้านข้างเวทีวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดีค่ะ